สวัสดีครับ อยู่กับผม GGGUNFOREVER ในเกม Roblox ใน map ทางออกหมายเลขแปด แบบนี้ก็จะเป็น map ในการตามหา anomalies สิ่งผิดปกติต่างๆ รอบข้างเพื่อให้ไปถึงทางออกหมายเลขแปดให้ได้ ซึ่งแต่ละเลเวลเลเวลนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไป เราต้องสังเกตรอบข้างดีๆว่ามีสิ่งผิดปกติหรืออะไรเปลี่ยนไปไหม ซึ่งในการตรวจหาสิ่งผิดปกตินั้นคนเดียวมันจะต้องหายากแน่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ได้พาพวกน้องๆมาเหมือนเคย มาช่วยตามหาสิ่งผิดปกติว่ามีอะไรบ้าง เชิญเพื่อนตามมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
<gasps>
ทาง
Exit
โอ้ว้าว
ออกหมายเลขแปด
ทำไมมันต้องอื้อหือ
มีไฟฉายด้วย Robux สิทุกคน
นี่นะทุกคน อันแรกนะเป็นรูปโปสเตอร์ผีญี่ปุ่น
ห้ามสูบบุหรี่
พี่ญี่ปุ่นหมอฟัน
ญี่ปุ่นหมอฟัน
อาหาร
เกมนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคนที่ต้องหาทางออก
นี่อะไรเนี่ย เกอิชา
ไปที่หมายเลขแปดให้ได้
เกอิชาสองรูปเลย
โอ้
ก็เดี๋ยวผมจำเกอิชาสองรูป ก็มีรูปตุ๊กตา
ป้ายเขียนว่าอะไรกล้องรักษาความปลอดภัยกำลังใช้งาน
อุ้ยมีวิ่งได้ด้วยอ่ะ
หลอด หลอดไฟประตูสองบาน
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ภาพไม่ยังสั่น
จำคร่าวๆแล้วกัน ไฟปกติ
สองประตู
ประตูมีสามเนี่ยประตูมีสาม
อ๋อสามประตูกล้องวงจรปิดมีหนึ่ง
มี
สองสาม
มีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ
มีตุ่มก็บนไง
ข้าง
ตุ่มเล็กๆอะ
ไหนอะ
เอางี้เดี๋ยวผมจำผมจำรูปเอง
ไม่ ไม่เห็นมีตุ่มอะไรเลย
นี่ไงเนี่ยหัวฟ้าเนี่ยมีตุ่มแล้วข้างบนอ่ะ
อ๋อเจอแล้วตุ่ม
อย่ามองข้ามความผิดปกติใดๆ หากคุณพบความผิดปกติให้หันหลังกลับทันที ถ้าคุณไม่พบให้ไปต่อ
อ่า
อุ๊ย
ทางออกหมายเลขหนึ่ง
อันนี้ปกติป่ะ
อันนี้ อันนี้ปกติ
อุ้ยไอ้อะไรอะเอ้าทำไมวาร์ปอะ
โอ้
เอามันโหวต คุณต้องการย้อนกลับหรือไม่ ย้อนกลับ ไม่ดิ ไม่ย้อนกลับดิไปต่อ กด E กด
ทำไม่ไม่
E ถามงี้เลยเหรอ คือเห็นแป๊บเดียวมึงถามเลยเหรอ <chuckles>
ไม่ดูเลยเลย
โอ้โห
ไม่ดูไม่รู้เรื่องเลยให้ถาม
อันนี้ถูก เอ้ย ถูกต้องหมดเลย
แต่มันไม่มีอะไรผิดปกตินี่ไปเลย
นี่ไงเริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่เนี่ย
เอ้า
เอ้า เมื่อกี้ผิดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้นั่นว่าคนอ่ะที่มันอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เนี่ยมันเพิ่งเดินมาเองเนี่ย
ไม่รู้
ไหนดูสิ
ไม่เมื่อกี้มันวิ่งมาไงวิ่งมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ ปกตินะ ไม่มีอะไร
อ้อ
เฮ้ย อันนี้
อุ้ย
ย้อนกลับ ย้อนกลับ
อุ้ย
ย้อนกลับย้อนกลับ
ผีผี ผี
ทำไมก็ผีอันแรกก็เป็นผีไม่เหรอ
ตาไม่แดง
ตาแดงนะเนี่ย นี่ตาแดงแป๊ดเลย
ปกติไม่แดงเหรอ
ตาไม่แดง
เออ ปกติไม่แดงผมจำได้
เอาย้อนกลับ
นี่ไง
ย้อนย้อน
ย้อน
อ๋อ อันนี้คือปุ่มประตูแบบว่าให้โหวตกลับหรือไม่กลับ กด คิวกลับ
อ๋อ
เข้าใจแล้ว
นี่ไงบวกหนึ่งเลย ที่ผีผีตาแดงอะไรขอดูหน่อยดิ
อิยะ อืม
อ๋อ นี่ตาไม่แดง เอ๊ะ นี่ทรงผมเดิมไหมเนี่ย
ไม่ไกลเลย
เฮ้ย เหมือนเปลี่ยนสีผมเลย ใช่เปล่า ไม่
เออ
ลอง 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 ลองย้อนดูแล้วกันจำผมไม่ได้
ย้อน ๆ ๆ ผมไม่ใช่สีดำ
อ่ะ
จำได้
เออ
เออ บอกแล้ว
ไม่ได้แดกหรอก
จำผมมันไม่ได้ ผมไม่ได้เป็นแบบนี้ นี่ไง ผมสีน้ำตาล
อ๋อ
ห้ามสูบบุหรี่ ผมมันสีน้ำตาลใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามันเล่นกับผมอีกนะ เป็นสี
<giggles>
อันนี้ก็เกิน
อุ๊ย มี
อุ้ยอุ้ยหมึกหมึก
มีหมึกมีหมึก
<coughs>
เฮ้ย เวนอม เรียบร้อย
ไอ้ยะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงเลเวลแปดแล้ว นี่เจอง่ายๆแล้วกันเลยนะเนี่ย ขอขอ
เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันแปลก ๆ วะ
มันเดินปกติ
ไม่ กำแพงอะ มันไม่ได้เป็นกระเบื้องงี้นี่ ใช่เปล่า
เป็นยังไงอ่ะ
กำแพงไม่ได้เป็นตารางงี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยม ๆ เหมือนกำแพงเป็นเรียบ ๆ เป็นขาว ๆ เรียบ ๆ ไปเลยนี่
ใช่เหรอ
ใช่ ย้อนกลับ
ย้อนกลับอีกแล้วเหรอ
อ่าอ่าอ่า
ๆ ใช่นะ มันไม่ได้ เอ๊ะ
ย้อนกลับมาแล้วไม่ใช่นะเริ่มศูนย์
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ อย่าพึ่งดีกว่า อย่าพึ่งดีกว่า เอาไงดี
อ่า
อ่ะย้อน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 อ่ะสี่อ่ะสี่เฉยเลย
ทำไมไม่
กำแพงมันเป็นตารางอยู่แล้ววะ
เอ้า
อ้าว แล้วถูกอะไร <giggles>
<laughs>
อันนี้กด อี ก่อน กด อี ก่อน
ไม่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 ยังไม่ย้อนกลับ ยังไม่ไม่ดู
เออเมื่อกี้ถูกเฉยเลย
อะไรอ่ะ อะไรผิดปกติไม่รู้เลย <laughs> แต่กำแพงปกติอยู่แล้ว
เฮ้ย ใช่ เออ มาดูนี่สิทุกคน
อะไรอ่ะ
ให้
เออ
ให้ เอ ไอ Gen น่ะ ดูน้ำชาที่ออกมาจากกาน้ำชาสิ
โอ้ย
<giggles> เฮ้ย ทำไม ทำไมเธอเท่อย่างงี้เลยอะ ทำไมเธอไม่เทจากปากกา
ไอ้นี่ถือว่าเป็น anomaly ไหมเนี่ย
<giggles> ไม่รู้
ไม่ได้สังเกตอ่ะ
เฮ้ย อันนี้
เอ๊ะ
อ อันนี้นั่นนี่ อันนี้ เดี๋ยวนะดูก่อน นี่ อันนี้ Maiko Maiko จะมีปิ่นพู่ ๆ อยู่ทางซ้าย นี่เกอิชา
เหรอ
ใช่ ใส่ชุด ใส่ชุดเหมือนกัน ชุดกิโมโน
เอาไงไปต่อแล้วก็เดินกลับ
เฮ้ย หยุดก่อน ป้ายทำไมมันสีขาว ใช่เปล่า อ้าว ถูกนี่หว่า
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ เดี๋ยวก่อน ๆ ปกติมีป้ายกี่อัน อันเดียวเปล่า?
ไปอันเดียว
ไป ๆ ๆ ๆ ไปต่อ ๆ
เดี๋ยวจำผิดจำถูก
จำไม่ได้แล้ว
เออ
เจอเมื่อกี้เบลอเลย ใช่ไหม ห้าไหม
ห้า
อุ๊ย
ตั้งแต่กำแพงอะนะ
มึงเฮ้ยอะไรเงี้ย
แต่ แต่ แต่ก็ถูกเปล่าล่ะ เออ
เอ้ยนี่มันมันถือกระเป๋าใช่ปะ
ใช่
ใช่
ถือกระเป๋า
โอเคโอเค
ไอ้นี่เหมือนเดิมปะไม่คุ้นในบอบบี้นี่เลย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
สรุปนี่ก็ยังใช้
ไว้จิต
เอ ไอ Gen เหมือนเดิม
ใช่ จิตปรุงแต่ง
ไม่มีอะไร
ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับใช่เหรอเอ้ยป้ายเปลี่ยนป้ายเปลี่ยน
เออ
อ๋อไปเปลี่ยน
นี่ไงป้ายจำได้เมื่อกี้ไม่ได้เขียนว่าย้อนกลับย้อนกลับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมันมีอะไรอะ ไม่รู้อะ ไปดีกว่า
ป้ายเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนนี่ไงหกแล้วโอ้โหง่ายมาก
ทุกทุกคนไม่เดินนำอ่ะ
<giggles> ระแวงไว้ก่อน <chuckles> เผื่อมัน jump scare
เออ
<laughs> ยืนดูนี่ไงป้ายบอกทางเดินนี่ไงไม่ได้บอกเขียนว่าย้อนกลับเมื่อกี้ไม่เขียนย้อนกลับย้อนกลับ
เนี่ย เอ ไอ Gen Gen ได้เละมาก
ไม่มีอะไรนี่
อันนี้ ใช่ ไม่มีอะไรเลย
ปกติสุดๆหรือเปล่าอ่ะไม่เจ็ดเลยอาน่าไม่ปกติ
โอ้ หมอฟันทั้งนั้นเลยเว้ยเฮ้ย
กลับกลับ
มีหมอฟันกากบาทด้วยจัมป์สแกร์เปล่าเราอ่ะเฮ้ยไม่มีคอนเทนต์
เออเลิก
เย่
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ป้าจะสุ่มเลือก
อุ้ย ตกใจแม่งใครว้าวะ
คือถ้าไม่โหวตอ่ะถ้าไม่โหวตมันจะสุ่มแบบเลือกให้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่
<laughs> อ๋อ โอ้อุ๊ย
ไม่ทางนั้นล่ะ
เฮ้ย ทางออกแล้วทุกคน
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนอะนะทุกคน
นี่ไงอยู่ตรงทางออกเนี่ย อ้าว
อ้าว
ทุกคนอยู่ไหน
พี่กันไปไหนอ่ะ
นี่ไง พูดตรงคอนเทนต์ คอนเทนต์เข้ามา
เมื่อกี้ตกใจอยู่จับวาร์ปเดี๋ยวก็ไปไหนกันแล้วเนี่ย
ลอง ลองเช็กห้องที่เผื่อไปต่อได้
เฮ้ย
อันนี้คือ
เนี่ยทางออกแล้วเนี่ย
เอ้าแล้วกูติดลูปปะเนี่ย
ไม่ ลองทำให้ถูกต้องดิ ไปต่อถูกต้องอะ เผื่อได้มาต่อ ไม่ได้ มันกลับไปไม่ได้อะ
อ้าว
จอมันดำไปแล้วอะหน้าจอมันดำไปแล้วต้องออกแล้วเออเอาในที่สุดฉันก็เข้าถึงทางออกมาได้แปลเอางง
นี่ไง แสดงว่าได้
เออ
นึกว่าบั๊กแล้วแหละ
ไม่เจอผีอะไรเลย โธ่
บอกว่าทางเดินถูกทิ้งร้างห้าสิบปี
มีมีด่านรถไฟด้วยไปป่ะไปด่านรถไฟป่ะ
ได้ เอาให้ครบ นี่เปล่าเนี่ย เนี่ย
โอ้โหคนเยอะมาก
ไฟข้างบน
ไม่ใช่ต้องไปเรื่องในด่านไม่แกไปตั้งค่ามันจะไปไหนเนี่ย
อ๋อ มีในด่านได้เลย
ใช่แล้วนี่เลยผู้เล่นทั้งหมดสามคนดำไอ้นี่รถไฟมาเร็วทุกคน
โอ้โฮ อ๋อ รู้แล้ว ก็คือจำ โอ้โฮ นี่ไง เอ ไอ Gen ชัด
จำอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้โห
ๆ ตายแล้ว มี โอ้โฮ มีไดโนเสาร์ด้วย
โอ้โห
Explore
มันเสียงอะไรเสียงรถไฟเหรอทำไมมันดังจังอะ
อืม เดินรถไฟ
ไอ้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะนะไม่ต้องนอนกันแล้วมั้งเนี่ย
<chuckles>
โอ้ย
เริ่มจับเวลาแล้วกูตกใจหน้าบริการมาหันมาเลย
<chuckles> จริง ๆ นะ ทำเป็นปุ่มกดมากกว่า อยากไปต่อ อะไรเงี้ย กดปุ่มไปเลย
อืม
เฮ้ย เออ ลืมดูข้างบนเลยอะ โอ้โฮ มันมีเกอิชาข้างบนด้วย
ขบวนอยู่แล้ว
อุ๊ย
ไม่ชอบเสียงรถไฟมันเหมือนมันดังมาจากข้างนอกหูฟังกูเนี่ยมันรู้สึกมันแบบเหมือนเหมือนเสียงไม่อยู่ข้างนอกนอกห้องอะเออไม่
<chuckles> ข้างบนถูกแล้วใช่เปล่าฟ้า
ถูกแล้วไปต่อเลย
หูฟัง iPhone นี่ก็ดีเกินแม่งเนี่ยก็แก๊กก็ทำไมประตูข้างหลังมันเปิดอะ
เฮ้ย กด Q กด Q กด Q มันไม่รู้ กด Q ไว้ก่อน ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าถึงไหนแล้วอะ เออ เพราะว่ารถไฟมันก็ไม่มีบอกนี่หว่า ของหมายเลข แปด อะ
มีดิขวามือไงใช่ไหม
ตรงประตูไงตรงประตูอ่ะใช่ปะ
<laughs> จำสลับหมดแล้วชิละอาร์ต
ไอ้นั่นไงมันเขียนว่าทีมาลาวอ่ะเรื่อง
เออ เฮ้ย
เนี่ยทูนาลาวทูนาลาวทูนาลาว
งั้นกลับดีกว่า
ป้ายข้างบนประตูเนี่ย
อุ๊ย ตกใจหมดเลย ฟ้าพูดทำไมเนี่ย
อะไร
พูดมาตกใจหมดเลย
เอ้า
ไปกลับ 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 เดินกลับ เดินกลับเถอะ
อะไร
<chuckles> ก็เดิน ๆ อยู่รถไฟมัน ประตูมันเปิดแล้วฟ้าพูดขึ้นมาไง สะดุ้งเลย
อ๋อ
อ๋อนี่ไงหมายเลขสามหมายเลขสามแล้วนี่ไงขวามือเห็นป่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่ขนาดเกม Roblox ในวิเตอร์เลยตกใจอะไรขนาดนั้น
กำลังโฟกัสอยู่ กด E กด E กำลังโฟกัสอยู่ไง
อืม
โฟกัสอะไร
เออ
ไอ้นี่ก็อะไรอะไรอยู่นั่นเลย
<giggles>
<chuckles> อุ๊ย อะไรอะ ข้างบนน่ะ มีเงาดำ ๆ อะไรเปล่า ตรงรูปเกอิชา
โอ้ยแม่งมันยิ้ม
ใช่เหรอ อุ๊ย เออ จริงด้วยว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อุ๊ย ประตูเปิด ประตูเปิด ทุกคน
สี่แล้วมันจะจบแล้วแต่มันที่มันแคบมันน่ากลัวกว่าที่มันกว้างๆแล้วไม่ชอบเสียงรถไฟเลยเนี่ยมันก็ก็แก๊กก็แก๊กอยู่เนี่ย
เออ น่ะ เดี๋ยวก็ผ่านไป
ปกติสุดๆไอ้คนเดินหลังไม่รีบเดิน
อุ๊ยถอย ถอย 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 ประตูดำประตูดำ
อะไรอะไร
แม่งอุ้ยซะ
ประตูดำ
อะไร
ตกใจเลยแม่งเอ้ย
ประตูดำ
อะไร
ประตู ด อย่าอะไรเยอะสิ ประตูดำ
เออประตูมันดามเข้าไปบริการมันก็เกะกะหาทางไม่เจอแล้วเนี่ย
<chuckles>
โอ้ย
อุ๊ย
หกแล้ว
มืดปะมืดปะมืดปะ
อะไรอะ
อะไรนะ
อะไรอะ
มันมืดปะ
อะไรอะไรมาเลอปักมาเลอปักคืออะไรอะ
อะไร <chuckles>
มันมืดอะ
พูดพูดชัดๆสิ
ไม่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 ดูก่อนดูก่อน
มะ มะเรอปั๊กคืออะไร อุ๊ย ๆ ถอย ๆ ดำ ดำ
อะไรอะอะไรดำอะ
ทางซ้ายมือเห็นไหมน่ะ กำแพงอะ
เจ็ดแล้วแต่มันแดงไว้เนี่ยรู้สึกเหมือนมันแดงยังเลย
มันแดงมันแดง
ใช่เปล่า ผิดเปล่า?
มันมันแดงจากอะไรอะเราต้องสงสัยก่อน
เอากด E ก่อน กด E ก่อน
อ่ะอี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 
เนี่ยมันแดงจากอะไรอะหรือว่าปกติ
เฮ้ย มันปกติเปล่า?
เก้าอี้มันแดงไปเหรอหรือว่าอะไรอะหรือว่า
เออมันมัวมัว
โม้ด้วยเหรอ?
เออมันมัวนะไม่ไม่ไม่หลอนเองหลอนเองเอ้ยมันเร็วขึ้นปะ
กลับเหรอ
<chuckles> อะไร มีเร็วขึ้น <laughs>
เนี่ยมันเร็วขึ้น
หรือว่ากลับ กลับก็ได้ กลับก็ได้
กลับก็ได้กลับแล้วกลับแล้วมาอยู่แล้ว จบยัง
ถูกเปล่า?
จบแล้วยัง
เฮ้ยถูกแล้วจริงด้วย ถูกแล้ว จบแล้ว
จบสักทีกู
เออ
กูอึดอัดมากเลยรถไฟแล้วไอ้คันนี้เนี่ยไม่ไหวแล้ว
<giggles>
ขบวนนี้แม่งอึดอัดมาก เดี๋ยวแม่งอุ้ยเดี๋ยวแม่งอ้าย จะช็อกตายอยู่เนี่ย
มันลืมปลั๊ก
มันลืมปักคืออะไรก็ไม่พูดบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกด LIKE กด SUBSCRIBE แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับ